Here we go.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผม ก็มาเล่นเกม GTA San Andreas นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวรถอะไรวะ MIO นะครับผมซึ่ง ได้ลงมอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือรุ่นอะไรวะ MIO ที่แบบ โดนดัดแต่ง สภาพมาเรียบร้อยครับนี่ครับ MIO นะครับมี อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรโอ้ช่างแม่ง เราจะมาลองรถดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห ว่ารถมันแรงยังไงดีครับ อู้ย รถมันก็จะ มีลักษณะอย่างนี้ครับเสียงอะไรก็ลงเรียบร้อย คือเข็มไมล์ผมก็ได้ลงเรียบร้อย อันนึงนะฮะ ไป โอ้โหโอ้โห โอ้ได้เท่าไหร่วะเนี่ย120โอ้120ไอเจ้ารถคันนี้ก็ แรงพอสมควรนะครับผม หนึ่งออนโคตรเจ๋ง นี่ เดี๋ยวจอดก่อน ซึ่งไอ้รถคันนี้ก็ จะเรียกว่ายังไงดีนะ ก็แบบเหมือน รถทั่วไปแต่เราก็มาปรับแต่งไอ้ พวกอะไรวะให้มันเร็วกว่าเดิมเราไปปรับไอ้ตรงนั้นอะอะไรวะ ช่างเหอะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลงมอดละกันนะครับ ใครที่ยังไม่มี ทุย GTA SAN Andreas ก็ไปหาโหลดได้นะครับผม ซึ่งอย่างน้อยก็ประมาณ ไม่กี่กิก <laughs> กิกกว่ามั้ง นี่ครับรูปทรง MIO ครับ มีโอมีโอมีฟันมีแมว คนละมีโอแล้วครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการเอา <laughs> รถตรู เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีการรีวิว mod อะไรวะ ผมจะรีวิว mod รถอะไรวะ รถอะไรนะผมลืมละ MSX กับ Lamborghini นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Lamborghini แฮมเฮียอะไรอ๋อ Lamborghini นะครับ กับเครื่องบินอะไรเนี่ยแหละ ที่ผมลงไปนะครับ อันนี้ก็ MIO นะครับ เดี๋ยวผมก็ ว่างๆผมจะไปลง mod อะไร รถแดดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายกับรถคันนี้เลยนะครับ คันนี้เลยครับ คันนี้เลยครับ บ๊ายบายครับ
Love in HD.